สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาแล้วค่ะมาแล้ว มาตามสัญญาค่ะ ก็เหมือนเดิมค่ะ เอาวิวสวยๆมาฝาก เส้นทางที่ไปทำงานค่ะ ดูสองข้างทางสิคะเพื่อนๆ โอ้ต้นไม้สวย เหลืองอลามเชียวค่ะ โอ้ยดูสิคะน่ะ เพราะว่าเขากำลังจะเขาเรียกอะไรล่ะสุกกำลังแล้วก็จะร่วงอะค่ะ เพราะว่าจะเข้าฤดู ตอนนี้เข้าฤดูใบไม้ร่วงแล้วค่ะเพื่อนๆ วันนี้ท้องฟ้าแจ่มใสโปร่งใสดูนู่นเพื่อนๆเห็นไหม ต้นไม้เหลืองอร่ามไปหมดทั่วทุกที่เลยค่ะไอ้ที่เห็นเขียวๆนี่คือหญ้าค่ะหญ้าสำหรับให้วัวมันงอกขึ้นมาอีกเนาะ มันเอ่อทนเขาทนหนาวค่ะหญ้าพวกนี้ ก็จะไม่มียิ่งเขียวขจียิ่งหนาวยิ่งเขียวแปลก ก็จะตายก็ต่อเมื่อหิมะตกค่ะเพื่อนๆอันนี้บ้านแถวชนบทก็จะอยู่ติดทางแบบนี้ค่ะเพื่อนๆเหมือนบ้านเราเลยเนาะเพียงแต่ว่าเขาการสร้างบ้านคนละอย่างกัน อืม เขาก็จะสร้างแบบทึบเราก็จะสร้างแบบโล่งสำหรับอากาศร้อนเนาะ เขาก็จะสร้างเพื่ออากาศหนาวค่ะ เนี่ยแหละค่ะสองข้างทางก็จะเป็นอย่างเงี้ยไม่ค่อยมีรถเลยค่ะเพื่อนๆ อืมวันนี้เพราะว่าอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะคะอ่า ชนบทไม่ค่อยมีรถวิ่งผ่านเท่าไหร่ค่ะนานๆจะเจอทีค่ะ แล้วก็อันนี้ก็บ้านเขาก็จะอยู่ ข้างทางแบบ ไม่กี่หลังอะค่ะสองสามหลังอย่างเงี้ยละค่ะเป็นหมู่บ้านเล็กๆอืม ดีนะที่ <laughs> จริงๆแล้วต้องมีต้องต้องมีใบขับขี่นะเพื่อนๆถึงจะอยู่แบบนี้ได้เนาะเพราะไปไหนมาไหนไม่สะดวกค่ะปั่นจักรยานก็ไม่ได้ เราจะต้องซื้อของมาตุนไว้ตลอดค่ะ แต่ส่วนมากคนสวีเดนค่ะเขาจะชอบอยู่อ่าประมาณเนี้ยค่ะนอกๆเมือง เพราะว่าเขาขับรถเนาะเขามีรถ คนที่ไม่มีรถก็จะอยู่อพาร์ตเมนต์อะไรอย่างเงี้ยในตัวเมืองค่ะ ในหญ้าขวามือนี่เขาจะเริ่มเหลืองเหมือนกันแล้วค่ะ หญ้าอะไรก็ไม่รู้ คนละอย่างกันกับฝั่งซ้ายมือค่ะเพื่อนๆ มันก็เลยจะเป็นสองสีเลยค่ะ อันนั้นไม่ใช่หญ้าแบบว่าหน้าหนาวเนาะที่ซ้ายมือนี่ก็คือแบบว่าต้นหญ้า ทนความหนาวยิ่งหนาวยิ่งเขียวค่ะเพื่อนๆวันนี้ท้องฟ้าแจ่มใสค่ะโล่งสวยเชียวค่ะ แต่เพื่อนๆรู้ไหมหนาวมากขอบอกช่องฟิตเลยนะคะสำหรับเรา เราเปิดแอร์สูงสุดเลยค่ะแอร์ความร้อนในรถนะคะ ดูสิคะต้นไม้โอ้ยเราเห็นแล้วแบบ มันสวยอะค่ะพี่น้องเพื่อนๆคือแบบ เนาะ ปีหนึ่งได้เห็นครั้งหนึ่ง <laughs> เห็นไหมซ้ายขวาคนละสีเลยค่ะ <laughs> แต่ต้นสนยิ่งเขียวเลยค่ะเพื่อนๆ เออโอ้ยเราก็ขับขึ้นเขาแล้วแวบ โอ้มีรถสวนมาไหมนะโอ้ไม่มีนู่นเห็นไกลๆนู่นคือแบบต้นไม้เหลืองอร่าม เห็นไหมคะ ท้องฟ้า โอ้ย เหมือนกับว่าเราอยู่ติดท้องฟ้ามากเลยนะเพื่อนๆเนาะ เหมือนต่ำมากเลย เหมือนติดท้องฟ้า เหมือนท้องฟ้าต่ำ เป็นเมฆสวยเชียวค่ะ ต้นไม้บางต้นก็ร่วงไปหมดแล้วนะเพื่อนๆ เหลือแต่ก้างอะค่ะ บางต้นก็เพิ่งจะเหลืองอลาม เนี่ยค่ะ มันเหลืองจนแบบสีทองเนาะเพื่อนๆ สวยเนาะ ดูสิคะสะออน <laughs> เนี่ยค่ะ บ้านชนบทเขาก็จะอยู่ติดกันอย่างเงี้ยแหละค่ะ เนี่ยติดถนน ตรงนี้เขาให้ขับห้าสิบ เราบางทีรีบก็ขับหกสิบโลด <laughs> เนี่ยขวามือเนี่ยก็จะสวยดูสิคะ เหลืองรั้วนะคะนั่นน่ะ รั้วบ้านเขา ต้นนี้มันเหลืองดีสวยดีค่ะ เดี๋ยวกับพื้นก็ร่วงเต็มแล้วค่ะ อันนั้นก็จะเป็นโบสถ์ของ เคยถ่ายให้ดูแล้วค่ะ โบสถ์ของสวีเดนเนาะ ของฝรั่งอะค่ะ โอ้ยถ้าดูเพื่อนๆดูสิซ้ายมือนะมันเหลืองอย่างนี้เลยนะเพื่อนๆ ต้นจริงก็เป็นอย่างนี้นะ สวยมากเลย อืม ต้นตัวไอ้ตอนที่แบบตัวจริงก็เป็นแบบนี้แหละค่ะ สวยเหลืองอย่างนี้เลยค่ะ นู่นต้นข้างหน้านู้นก็จะร่วงไปบ้างแล้วค่ะ เหลือแต่ก้างเลยเห็นไหม นะต้นนี้มันร่วงไปหมดแล้ว หรือว่ามันจะตายก็ไม่รู้ต้นนี้ เหมือนมันจะแห้งเหี่ยวจะตายเนาะ อืม เนี่ยเพื่อนๆเราก็ขับไปอย่างนี้แหละทุกวันอย่างนี้แหละค่ะ นู่นเห็นรถไฟไหมเพื่อนๆ วิวสวยมากเลยเนาะ รถไฟวิ่งผ่าน แล้วก็ต้นไม้ก็สองข้างทางโรแมนติกเนาะเพื่อนๆเนาะ ถ้าคนที่ชอบธรรมชาติ เพื่อนๆเราก็พากตะกุกตะกักเนาะเพื่อนๆเนาะ ไม่รู้จะดูเราจบไหมคลิปนี้สิบนาทีเลยเพื่อนๆ คอยดูจะเป็นยังไงลองดูเนาะ เพื่อนๆคงดูไม่จบหรอกเพราะว่าจะเบื่อก่อนเนาะ เนี่ยอุโมงค์อ่าอุโมงค์นี้ข้างบนนั้นก็เป็นทางรถไฟอู้ยเพื่อนๆดูสินะมันเหลืองอลามมันสวยมากเลยค่ะ ดูสิคะ บางต้นก็ร่วงไปหมดแล้วเนี่ย ต้นอันนี้ไม่รู้เขาเรียกต้นอะไร มันสวยจริงๆเลยค่ะ ต้นไม้อันเนี้ย แต่ว่าเวลาหน้าร้อนเขาก็จะมีดอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีใบไม้เขียวปกติเนาะ แต่ช่วงเวลาอย่างเงี้ยฤดูใบไม้ร่วงมันก็จะเหลือง เนี่ยต้นนี้ร่วงไปหมดแล้วค่ะ มีแต่ก้าง โอ้มีรถสวนมาหนึ่งคัน เพื่อนๆยอดเอ่อไม่รู้เราตั้งค่าอะไรผิดหรือเปล่าเพื่อนๆทำไมของเราไม่มีอะไรเลยค่ะ ไม่มีเอ่อเขาเรียกอะไรว่าเหมือน เอ ไอ ไม่มองเห็นเราเลยค่ะ <laughs> ไม่รู้ตั้งค่าอะไรผิดหรือเปล่าเนาะอืมเมื่อก่อนยังมีพลุแตกมีอะไรแตก ตั้งแต่โดนดึงไปแล้วก็ตรวจสอบเอากลับมาเงียบกริบเลยค่ะเพื่อนๆยิ่งลดยิ่งลดเลยนะ ไม่มีเอ่อเมื่อก่อนยังว่ามีพลุอะไรให้เป็นกำลังใจมั่งค่ะ เนาะบางทีก็อดท้อไม่ได้ค่ะ แต่ก็บางทีก็ชอบลงค่ะเพื่อนๆก็ลงไปเถอะเนาะเผื่อสักวันหนึ่งอาจจะได้เราทำมาสี่เดือนแล้วค่ะเนี่ย บางทีแบบทำงานทำงานประจำก็เหนื่อยเนาะแล้วต้องมาทำคลิปอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนๆก็เหมือนจะต้องทำอะค่ะทำสองอย่างเรามีสองช่องก็เหมือนเดิมค่ะ อืมเพจก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆค่ะ ยังเอ่อสอง ยังไม่ถึงสองพันเลย <laughs> จะต้องมีผู้ติดตามห้าพันเนาะถึงจะผ่านก็เหมือนกันนะคะ เพื่อนๆเอ่อเป็นไงกันมั่งคะทำไมเห็นคนอื่นเขาแบบปังกันจังเลย เราก็ไม่รู้จะไปทำคลิปอะไรที่แบบปังเนาะเพื่อนๆเนาะ เนี่ยก็ได้แต่เอาธรรมชาติมาฝากเนี่ยนะคะ บางทีเห็นเพื่อนๆเอาทุ่งไร่ทุ่งนามา ฝากก็ยังปังเลยค่ะ <laughs> เนาะก็ธรรมชาตินะคะ อันนี้เราก็เลยเอาแบบว่าการอยู่อาศัยหรือว่าอยู่ต่างประเทศมันเป็นยังไงเนาะเพื่อนๆเนาะ เออเอามาแบ่งกันดูค่ะเนี่ยเราก็ขับตรงไปตอนนี้เราจะไปพักผ่อนค่ะ จะไปอ่าเขาเรียกอะไรล่ะเผาพักอะค่ะคือแบบ พักเที่ยงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ช่วงนี้ก็เป็นเวลา สิบเอ็ดโมงเนาะเออขับไปนี่อุ้ยซอยนี้เลี้ยวเข้ามาเนาะจำ โอ้ยเลี้ยวเข้ามาผิดซอยค่ะเพื่อนๆเอ้ยซอยตันค่ะ <laughs> ไปไม่ได้ ต้องวนกลับโอ้ยเพื่อนๆเอ้ยผิดซอยค่ะ กลับอีกแล้ว <laughs> ตรงนั้นน่ะห้ามเลี้ยวออกนะคะนะมันเป็นทางเดินเนาะที่นี่เขากฎเขาแรงค่ะ ถ้าเลี้ยวออกไปนี่แบบมันรู้อยู่แก่ใจอะค่ะ ถึงตำรวจจะไม่เจอแต่แบบ มันก็เหมือนผิดในใจนะเพื่อนๆ คนที่นี่คือแบบถึง มันก็เลยแบบมีกฎระเบียบในใจในตัว แล้วก็มีกฎหมายทางนั้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยเนาะเพื่อนๆดูสิต้นไม้นะเห็นไหมแต่ข้างล่างไม่สวยนะเพื่อนๆใบไม้มันร่วงมันเน่าเนาะหล่นลงมาข้างล่างไม่สวยเลย แต่ว่าต้นมันนะข้างบนนะสวยเนี่ยซอยนี้สวยมากเลยค่ะ ดูเงียบ สะอาด ผู้คนเขาก็อยู่แต่ในบ้านเนาะหนาว เนี่ยถังขยะก็จะตั้งอย่างเงี้ยทุกบ้านเลยค่ะเพื่อนๆ ให้อ่า เอ่ออะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรให้สะอาดสะอ้านอะไรอย่างเงี้ยเนาะ อืมบ้านเก่าเห็นไหมคะเพื่อนๆบ้านสไตล์เก่าแบบ ของสวีเดนเนาะเนี่ยค่ะการอยู่ใช้ชีวิตของฝรั่งก็เป็นอย่างนี้นะเพื่อนๆเมื่อก่อนนะ แต่ว่าอันนี้อันนี้แถวชนบทมันก็จะเป็นอย่างนี้เนาะเพื่อนๆเนาะในเมืองมันก็อีกอย่างเนาะ เมืองหลวงเมืองใหญ่แออัดมันก็เหมือน อ่าบ้านเราเนาะแตกต่างกันในชนบทกับอ่าในเมือง เพียงแต่ว่าบ้านเรือนน่ะเขาจะปลูกแบบสร้างแบบคนละอย่างกันเนาะ เนี่ยก็เราก็จะเลี้ยวขวาเนี่ยค่ะ มาถูกทางแล้วคราวนี้หาทางเจอ <laughs> เมื่อกี้เลี้ยวผิดซอย จริงๆมันออกได้ค่ะ แต่เราจำซอยไม่ได้ มัวแต่ถ่ายมั้ง <laughs> ออกผิดซอยเลยเพื่อนๆ ถ้ายังไงก็ให้กำลังใจกันนะคะ คอมเมนต์ ดาวไม่ต้องก็ได้นะคะเพื่อนๆ อู้ยเดี๋ยวอันนี้มันเอาเด็กน้อยใส่มาดูสิ ตัดหน้าเราเสียวมากเลย ไปก่อนนะคะเพื่อนๆ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ